ใครที่ประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม conference บ่อยๆ แล้วเจอปัญหาคุยกับปลายทางไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะลำโพงและไมค์ของโน้ตบุ๊กหรือ speakerphone ที่มีอยู่ มีความไวไม่ไกลพอ ยิ่งถ้ามีคนประชุมเยอะๆ ก็ต้องนั่งห่างออกไป เสียงก็ยิ่งขาดขาดหายหาย
สวัสดีค่ะน้องแพรได้ยินพี่ชัดค่ะ
ได้ยินไม่ค่อยชัดค่ะ เสียงขาดขาดหายหายค่ะ
เราขอแนะนำ Tenveo TEVO-M5B Speakerphone สำหรับประชุม conference ที่มีลำโพงและไมค์ Array 4 ตัว รับเสียงได้รอบทิศทางไกลถึง 6 เมตร ช่วยให้ได้ยินเสียงของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนอย่างชัดเจน สามารถเชื่อมต่อกับแล็ปท็อปได้ทั้งแบบ USB และแบบไร้สายผ่าน Bluetooth เพียงจับคู่ speakerphone เข้ากับโน้ตบุ๊กก็เริ่มประชุมออนไลน์ได้ทันที รองรับ Bluetooth 5.0 ที่ให้ความเร็วถึง 2 Mbps จึงให้เสียงที่มีคุณภาพดี ไม่มี delay ช่วยให้การประชุมลื่นไหลมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะน้องแพรวได้ยินเสียงพี่ชัดเจนไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
รองรับขนาดห้องประชุมได้สูงสุดถึง 60 ตารางเมตร และรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้มากถึง 20 คน มาพร้อม Battery ในตัวถึง 8,000 มิลลิแอมป์นะคะ ช่วยให้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 17 ชั่วโมง ในชุดมาพร้อมสาย USB ยาว 1.8 เมตร และ USB Bluetooth Dongle สำหรับแล็ปท็อปที่ไม่มี Bluetooth ในตัว มีระบบ Noise Reduction ช่วยลดเสียงรบกวนระหว่างการประชุม และรองรับ Acoustic Echo Cancellation หรือ AEC ที่ช่วยลดเสียงสะท้อนจากลำโพงของฝั่งปลายทางไม่ให้ย้อนกลับเข้าไมค์ปุ่มฟังก์ชันเป็นแบบสัมผัส ควบคุมง่ายเพียงแตะเบาๆเท่านั้นค่ะ หากต้องการประชุมร่วมกับบุคคลภายนอก เพียงจับคู่ speakerphone เข้ากับมือถือของคนที่อยู่ในห้องประชุม ก็สามารถรับสายจากบุคคลภายนอกเข้าร่วมประชุมได้ทันที ใครที่กำลังมองหา speakerphone Bluetooth ที่คุณภาพดีและคุ้มค่า TEVO-M5B ตัวเดียวจบเลยค่ะ